สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุขสุขสขคนเมื่อนี้จะพามาเที่ยวเสียอนสวนหรือว่าหัวไห่ของบา่าวโตเนาะพ่นอยู่ไห่อยู่หน้าอยู่ได้ยินข่าวพ่นอยู่หน้าก็เลยว่าไม่โอกาสมาเยี่ยมมายามได้ข่าวาว่าบ่าวโตเพ่นมีอันไผ่เซลาเซลแบบเป็นไฟฝ่าเลยสิมาพามาเบิกโว้สวัสดีบ่าวโตสวัสดีเฮ็ดย่างอยู่ไห,ยอยห่อยู่หน้าปลูกม <laughs> ันอยู่หน้าเนี้ยมายำหน้ากับว่าเฮ็ดหน้า ตะก,กี้กันอยู่ไทยเนาะตอนนี้มาแล้วมาอยู่บ้านเฮ้าอะไรโอ้ในได้กะสั่งโตได้แล้วก็มาอยู่บ้านตัวเองเนาะมาพัฒนาบ้านตัวเองได้ข่าวว่าเจ้าฮะใส่ผพมีไผ้าส่วนโตใส่แม่นบอกนี่ยน้าก็มีผ้าเนาะโอ้ผ้โซล่าเซลซื้อมาแต่ไทยหนเลยโอ้ใส่ดีบอกใส่ดีแล้วใส่สามปีสี่ปีอะปาโทพาเอฟซีไปเบิ่งเนี้ยเดี๋ยวฮาจีพาไปเบิง่ง ระบบโซลาเซลล์ไฟฟ้าบาร์โต้ใส่อยู่นาเนาะไปเบิ่งพี่น้องเพื่อนว่าใส่ตู้เย็นก็ได้เปิดเครื่องเสียงดังถึมๆก็ได้เป็นเสียงอะไรดูเพื่อนแอามาไม่มีแต่เครื่องเสียงน้อยนี่แหละโอ้เครื่องเสียงน้อยนี่ก็บบริธรรมดาให้โซลาเซลล์ของเพื่อนของแท้ซื้อมาแต่ไทยพี่น้องเพื่อนว่าอันนี้ก็ให้เพื่อนแนะนำเองเนาะต้นนี้แพงใหญ่บ่ นี ừ, ่ซองลอยห้า <què> ส <separation noise> ิบวัตต์แป้งสี่เบาโตใช่เออเดี๋ยวเทามาเบิ่งเงินเบ็ดเด็ดเลยจะหมอแป้งไฟฟ้าเนาะอีกึงเอออยู่เที่ยงไห่เที่ยงนามีไฟฟ้าใช่มันหลุดสบายตีเนาะมาเบิ่งพี่น้องอันนี้ชีวิตอยู่ไห่อยู่นาแล้วไฟฟ้านี่ใช่แห้งสำกับข้อเฮือนเลยบ่โหเป็นไฟแบบอยู่บ้านเอาเลยได้สำกับเอาอยู่ในเฮือนเลยไฟ้ซองลอยสาว โอ้ใส่โทรลล์ถาดได้ตู้เย็นกับเสียบได้เป็นมอสพัดลมดัดแป้งเอาเนาะใส่ใส่แบตสิบสองโวลต์จริงๆก็ใส่ใส่พัดลมบ้านเนาะก็ได้อืมแต่ว่ามันทำประหยัดให้มันเพลองไฟลายเแบบดัดแป้งเอาเป็นใส่แบตตัวนี้ตู้เย็นกับยูวีได้ตู้เย็นดีกว่าไฟนี่มีบดมือเหมือนแบบปโตูบดมือได้โอ้โอ้เที่ยงนาเจ้าค่กเนาะ ตู้เย็นไงที่่ตั้งค้าวบางวันบางตู้เย็นเพิ่นพี่น้องตู้เย็นน้นนอยๆดอกใสโอ้นอนหลายคนชีวิตอยู่ไห้อยู่นาถ้ามีไฟฟ้าใสดได้น้ำรตู้ตเย็น,นได้นด้ำพอออกมานีแล้วกะเพิ<ส>่<ใ>นได้น้ำเองขึ้นมาใส่เองถือว่าบวาเข,ข่ากั้งบ้านก็ได้เมนบอกอย่ยาให้จีเปิดในเบิ่งนเนาะว่าน้ำนี่แห้งซ้ำอยู่บ้านบ่เนาะเดี๋ยวเ่ามาเบิ่งเนาะโอ้เพิ่นกำลังสิเปิด อันปรโตูเพิ่งกำลังสิลองน้ำให้เบิ่งเนาะว่ามันแห้งสัมได้อยู่ไห้อยู่หน้านำไราทาจีเป้งจะทังให้เบิร์นทังใหญ่เลยนะทังสีง่ายเนาะแบบคืออยู่ยอยู่บ้านเขาเลยโอ้คักอีลเะไรน้ำระบบนะ้ำโอ้น้ำแหงง้งอลไพี่เนาะประตูกำลังลองน้ำให้เบิง่ง นั่งโจกๆเลยน้ำบรดาน,น้าเจา้าใสแห้งแล้วบ่ดโตเนาะสะดวกสบายเฉพาะอยู่ไหนอยู่หน้ากับบ่แหล่บ่ดำอาบน้นำก็อาบอย่างเด้งนะเออเป่งน้ำึ้นมาลสบายเลยชีวิตครอบครัวก็สะดวกสบายขึ้น,นเนาะน,นี่น้ำเป็นอาเป็นเตียงแล้วเนาะแต่เบิ่งนำ้นำน้ำใสๆเป็นน้ำประดานเนาะ โอ้เป็นระบบไฟฟ้าทีมันมันคุ้มมั่งมือเหมือนแบบเจ้าใส่เนี่มั่งมือมั่งคืนเลยเหมือนมั่มั่ือมัดงคืนจะเปิดพัดพัดลมกับเปิดมั่งคืนเลยพัดลมสองอันโอ้ชื่อว่าเซราเซียวที่เจ้าซื้อน,นี่คุ้มนะเนาะเนี่ยเดี๋ยวเจ้าเอ่อเพิ่อนทีพามาเบิง่งันระบบไฟเนาะพี่น้องอันนี้ก็สกักสักโทรศัพท์ก็ได้พี่น้องสักโทรศัพท์จักหน่อยก็ได้เหมอือนบั่ จากไกลกันซีโนยในนี่ถ้าที่มาโตต่อวไว้ถ้าถ้าอยากสากโทรศัพท์ตอื่นกน็ใส่อันนี้ก็ได้เนาะเดี๋ยว,วสักโทรศัพท์ของเราเองน,นะต่อเสียบอันนี้ก็ได้ีเสยบกับคือคืออยู่ให้ผ้าคืออยู่บ้านเราอนะไรนึกวโอ้ไฟแห้งอะไร ถ้าถ้าทาี่ชักตัวนี้ก่ะใส่สายตัวนี้ใส่เลยคือหนึ่งโอ้ถือว่าอยู่ให้อยู่หน้านี่ถือว่าคุ้มสุดคุ้มเมืนบอกสะดวกสบายแ<ล>พงบ่บ่โตเล่เ,เ,เลลต้เาใช้เ,เลือกระบบเนาะตัวนี้นี่ย ระบบว่าฮาสีเอาอยู่อยู่ที่การใช้งานของเฮ้าอะนะใช่หน่อยเขาก็เอาระบหน่อยก็เอาโมใหน่อยหน่อยก็ได้โม่โน่คือพอโตนี้ทีที่ใส่ระบบใหญ่เพราะว่าเปิดเพลงเปิดเครื่องเสียงโอ้มักเปิดเครื่องเสียงเครื่องเสียงซื้อมากอะใหญ่นะดอกสิบแปดนิ้วใหญ่ๆนะแบบวงดนตรีก็จะใส่นะอืแล้วก็ยังใส่ได้สบายเสียงบ่มีตก ก็ต้องซื้อระบบิดง่ายๆแบบนี้แบตกันนี่เดี๋ยวมาเบิ่งแบตเนาะนี่กับแบตเป็นแบตลิเทียมพี่เนาะโอ้ระบบิดเปนค่ะจะเป็นแบตแบบนี้เนาะแบตสองร้อยแอมเด้ออันนี้สองร้อยแอมนักมีใครแต่อยู่ไทยไหมบอสอันนี้เป็นแบตอยู่ไทยตอนนี้แต่ว่าอยู่บ้านเฮาเนี่ยบ่ฮู้ว่าสิมีหรือบ่่บมีแต่บาโตนี่หาเบิ่งอยู่ฮั่นได้ก็บ่เห็นอยู่บ้านเฮาเนาะต้องสั่งมา ในไทยนี่ไยแบตแบบนี้แบตลิเธียมพี่น้องแล้วก็ตัวนี้ตัวนี้เห็นตัวแปลงไฟฟ้าเด้ตัวนี้ออน,นี่ก็ซื้อมาจากไทยตัวนี้มาตซื้อมาสามพัน 3, วัตต์ราคาเฉพาะอ,อันนี้กับขาโซ่ขครยังกดแปดพันปลายมาจากไทยคำบัตสุดนี่บอโตกะกาบาหู้บราคามันราคานตัวไรตั้งแต่แบตแบตเตอรี่นี่ มื่นสี่เฉพาะแบตแบตนี่มื่นสี่แมนแบตสองร้อยแอมเนาะมื่นสี่อันนี้อันแปดพันแปดพันบัตโต้ซื้อมาเองวเวได้ยังไงราคานี้บนร่วม่าคโซ่อ <ừ> ันนี้คือตัวแป้งไฟฟ้าดิเขาเขาเขาจะใส่แบตต่อแบตต่อกับข่าแบตเนาะออกมาทางนี้จะเป็นไฟฟ้าบัตอนนี่คือตัวแปลงไฟแล้วาทีิมีตัวสากแบตตัวนี้ตัวนี้สองพันบาทซื้อมา แต่กัโต๊ะสากโต๊ะไอเดกเกอร์อยังกับรวมๆเนะะาะราคาหน่อยกับอันนี้กับประมาณพันกว่าพันกว่าบาทเนาะแมนพันไปโอ้ถ้าแมนมีผู้ใดสนใจอยากให้บตัตโตไปติดตั้งให้นี่ไปบตัตรโตกับทายู่ใกล้ๆนีบ่บัตรโตกับไปไปได้ถ้าว่าอยู่ต่งางเมืองต่างแขวงเลยน,นะในบ้านเฮานี่แต่ว่าใกล้อะไรกับบไป,ไปลนะเขตเมืองจำพรนี่ไปได้เนาะนไปได้ โอ้หากมีผู้ใดสนใจอยากใส่ไฟฟ้าทีแบบว่าสะดวกสบายอยู่ในเที่ยงไห่เที่ยงน,นาอันนี้ออกมาจากอันทั้งเงินดั้มนี่ใกล้เตี๊ยบเนาะนาเจ้าในใกล้เตียบเลยสามกิโลนะโพนมาจากบ้านเราเผื่อความสะดวกสบาย <c oughs> มูลค่ามันนี่ยัง,ยงสรุปบ่ได้เป็นบ่ป,ป่าโตสรุปกะประมาณ สองหมื่นปลายสองหมื่นกับสามหมื่นแล้วแล้วแต่ว่าเฮ้าสิเอาแพงใหญ่โบเป็นเป็นแพงชาดชาดแบ็ดเนาะถ้าเฮ้าเอาเอาแพงใหญ่เลยมันก็สักสแบ็ดก็เต็มไว้แต่แพงน้อยกับนั่นเต็มมนะสามหมื่นปลายมันสามหมื่นที่ประตใส่อยู่ตัวนี้โอแต่ว่าเริ่มต้นมันได้ปลายเฮาก็ใส่ไพผ้าได้แล้วโอ้หากเป็นไครสนใจเนาะจะมีเบอร์จิตต่อยู่บ่อประต หามีเอฟซีผู้ใดอยากใส่ให้พ่อให้แม่หรือว่าผู้ใดอยู่ห้อยู่หน้าประจําอยากกันได้น้ำขึ้นมาฮดนั่นฮดพักขนยาหรือว่าอาบน้อใส่ได้ใส่ในนี้ให้เพิ่นเบิ่งบ่หรือว่าเาตัวจีดโบได้เนาะโอเคใจอยากใช่บาโตไปติดตั้งโอเคหรือว่าอยากจะสอบถามแบบว่าเขาอยากใส่ระบบ ซัมนี่ราคาเท่าไรก uh, je Walking, je ็ให uh ้บาตแบบคำนวณให้ไ huh. ด้อ๋อแบบหมื่นกว่าบาทก็มีสามหมื่นกว่าบาทก็มีอเจ้าเจ้าอ่านในิ่นิ่งเนาะเขาโทรซั์มันบ่เห็นสองเก้าสามเจ็ดสี่เก้าสองสามเราเป็นเบอร์บาตเนาะเป็นเบอร์บาตเองอันนี้ก็เป็นเป็นปุ่มสวิตช์เนาะบาตโต่อไว้เป็นระบบเหอนไฟเนาะติดต่อไว้เนี่ยถ้า มาตัวต่อทั้งเครื่องนี่จะเป็นโวลต์ยู่นี่เลยไฟกลางคืนเวลาใส่เนาะส่วนทั้งทั้งนั้นเนาะมาตัวกับต่อยูนี่โอห่งเลยเหมือนบ่ไฟทั้ง่างกูเนาะเปิดเล็กหนึ่งมาตัวกับเขียนไว้เล็กหนึ่งเป็นเล็กสองนี่เปิดไฟทั้งทั้งห้องมีพอทั้งทั้งน่มส่วนเลขสามนี่มาตัวกับต่อทั้งนั้นเนาะอยาไปเบิ่งไฟยืนไฟทั้งตาราง อยู่ทุ่งไหายทวงนาพี่น้องโอ้สว<ะ>่างแหงอย่าลีมเพื่นี้ก็เฮื่อนไพ่นอนเสร็เลยโอ้มันสว่างแหงพี่น้องอยู่ไรทุง่งนาเนี่ยมางอย่างเพือนครัวเพิ่นเนาะโอ้สว่างแหงมันได้เถือ่อนหลายดอกเนาะลายดอกจิตต่อเป็นส่าสามสิบดอกก็ได้เบิ่อน,นโอ้ส่าสามสิบดอกก็ได้แม่นได้ต่อต่อ บมนิฟเองนู่นปั๊บคอยปั๊บแห้งก็ได้พัลมนั่นเองเป็นไว้ใส่เองถึงถ้าถ้าผู้ใดอยากเอาไว้ใส่แบบมีพัดลมเก่าอยู่แล้วนะพัดลมในเพื่อนก็เสียบปั๊กกับมันแพ้าเลยก็ได้เสียบกับมันปั๊กตัวนี้เนาะถือว่าได้ต่อได้เลยสะดวกสบายทุกอย่างเลยต้ตั้งไว้เชียาแบบนี้ก็ได้หรือเชียาแบบ แล้วแต่ลูกค้าสั่งนะแล้วแต่เจ้าอยากได้แบบใดก็ได้นะแบบพือนในเพื่อนซา้นเจ้ามีแบบใดจะเอาแบบนั้นก็ได้มาตต่อให้มีได้ระบบเนาะต่อให้ไดเฮ็ดได้เบิดและแต่สั่งมาเหมือนบอวยได้ราคาสำได้จัดให้เนาะอยากได้แบบหลอดไฟสิบสองโวลต์หรือว่าอ่าเป็นหลอดไฟบ้านก็ได้คือกันเนาะในเบิสเนาะอเอาขอบใจบอโตทีอ่าแนะนำเนาะหรือว่าอัน แบบว่าแบ่งปันความหูแล้วก็สูพีสูนอกเนาะหากูไดอยากได้หรือแบบสนใจก็ติ่าาโต๊ะฮาร์บโตเพิ่นได้เนาะแล้วก็ระบบนอกบัโตนี่ตัวนี้จะเป็นเวลาผ่าผ่าเนาะตัวนี้จะเป็นการไฟแรนเข่าระบบโซลาเซลล์ฮะบัะโตก็มีคือการมีติดตั้งให้เนะาะสั่งเพิ่มตัวนี้ได้ครยยางได้ตัวนี้เนาะที่สาเหตุที่ใส่ตัวนี้เพราะว่าเวลาผ่าผ่าใกล้ๆนี้ กระแสไฟมันจะวิ่งเข้ามาระบบไปโซลลเซลล์าฮานะพี่น้องต้องใส่ตัวนี้กันไวมันต้องตัดไง <c oughs> เพิ่มตัวนี้ข้าไปเนาะบัโต้กับมีมีห่เนะโอเคหากใครสนใจอยากนะได้ไพ่เซลล์แบบไฟฟ้าอะไปใส่อยู่หอยู่นะทีโบมีไฟฟ้าแมนติดต่อบัตโตไ้โตได้พึกษาบัตโต้ได้เนาะพี่น้องเนาะหรือว่าที่เป็นราคาหมื่นกว่าบาทก็มีสองหมื่นกว่าบาทก็มีสามหมื่นกว่าบาทก็มีเพิ่นชีไปติดตั้งห่ทั่วเมืองจาพรเฮา ในราคากันเองเนาะพี่น้องะเอาความหูที่ตัวเองมีเก็บเหล็กประสมหน่อยเลยกะมาสั่งไฟฟ้าใส่อยู่ให้อยู่หน้าเองเลยหากแมนว่าผููไดอยากได้นําใส้กะติดต่อหาเพื่นได้เองเลยสิเบอร์โทรนี่เอาขอจบขอขอบใจ